อยาก self-talk ให้เป็นจริง ห้ามทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการที่คุณอยู่ในคลื่นพลังงานด้านลบ หรือว่าอยู่ในคลื่นต่ำแล้วคุณมาพูด self-talk นะคะคำว่าคลื่นพลังงานต่ำที่กล้วยหมายถึงก็คือเป็นอารมณ์ในด้านลบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณข้องใจ ความสงสัย ความไม่แน่ใจ ความกังวล ความเครียดเกิดคุณพูด self-talk แล้วคุณรู้สึกแบบนั้น ให้หยุดไว้ก่อน อย่าเพิ่งพูดต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณ self-talk แล้วคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกไม่โอเค self-talk ของคุณนอกจากจะไม่ให้ผลแล้วนะคะ บางทีมันอาจจะให้ผลในทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการจะ self-talk ให้มันเกิดผลลัพธ์จริงๆ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องไปปรับจูนตัวเองให้อยู่ในคลื่นพลังงานด้านบวก อยู่ในคลื่น ที่มันสูงๆก่อน หรือว่าปรับอารมณ์ของคุณน่ะให้มันดีก่อน เช่น คุณอาจจะไปฟังเพลงเพราะๆ แล้วค่อยมา self-talk หรือคุณอาจจะไปเดินเล่นไปเดินชิลๆก่อน แล้วค่อยมา self-talk หรือคุณอาจจะไปนั่งสมาธิไปทำสมาธิก่อน แล้วค่อยมา self-talk แบบนี้เวลาที่คุณ self-talk คุณปรับจูนอารมณ์ตัวเองแล้ว คุณจะรู้สึกดี คุณจะรู้สึกฟิน คุณมีความคาดหวังในแง่ในแง่บวกรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะมันเป็นไปได้ อะไรทุกอย่างบนโลกนี้มันเป็นไปได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนี่คือแบบเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นกับดักสำคัญเลยของคนที่พูด self-talk แล้วไม่ได้ผล เพราะว่าเวลาที่เขาพูดเนี่ยเขาอยู่ในคลื่นพลังงานต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือต้องจูนตัวเองให้อยู่ในคลื่นพลังงานสูงก่อนแล้วค่อยมา self-talk เนาะเป็นสิ่งที่สาย self-talk สาย affirmation ห้ามพลาดเด็ดขาดขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กล้วยค่ะเภสัชกรสอนสัจธรรม phesatnokkala จ่ายยาสัจธรรม สวัสดีค่ะ